ได้น้ำผึ้งมาเด้อบัดนี้เด้อ ของแท้เด้อนี่ เดี๋ยวสิบีบเอาน้ำมันเด้อบัดนี้ ของแท้ครับของแท้ เบิ่ง จะได้หลายปานใด บีบใส่ๆก่อนล่ะ อันวะ อ่ามันว่าน้ำมันไหล อันนี้บีออกก่อนนี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นด่างมันมันบ่เนี่ยด่างมันเนี่ยนี่เนี่ยมันบ่กัดลูกตัวน้อยมันตัวเล็ก ตัวเล็กนี่มันนั่นแล้ว ถ้าคำนี้ก็จะกันโอ้ยบ่ได้ เอา น้ำจะได้หลายมาเด้อบัดนี้เด้อ มันจะบีบน้ำมันเด้อบัดนี้นะ โอ้ย อ้าวน้ำ โอ้ยมีบ่น้อน้ำ โอ้ย นิดเดียวหนึ่ง น้ำผึ้งป่าเด้อนี่แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นมิมว่าซั่น ว้าวซื้อมาสองร้อยมันแม่นบ่เนี่ย โอ้บ่แม่นหามาเอง <laughs> ขึ้นเองนะ <laughs> ขึ้นเองขึ้นเองน้ำผึ้งแท้แต่ว่าเป็นมิม อ้าว นี่ต้นหยังวะมันเป็นหนามเนี่ย ต้นมะกรูดต้นหนามต้นหยังวะ ของแท้เลย เออมันจะได้กินกับกาแฟหรือว่ากินกับนั่นน่ะมันหากินยากเลยนะธรรมชาติ อ่า เดี๋ยวจะขวดหน่อยวะเนี่ยโอ้ยแต่ว่ามันของแท้คือว่านั่นแหละ ธรรมชาติชาวบ้านเขามาขายให้ แต่ว่าขึ้นเอา เอา มาบอกเบิ่ง หอมธรรมชาติโอ้ยมันหยดใส่ขึ้นมาแล้ว <laughs> จ้างขึ้นมาสองร้อยแต่นิดนึง จะได้ชิมเด้อวันนี้เด้อ อืม ใส่กล่องไว้กิน เก็บไว้กินนะครับ ให้ไปไหมโอ้ยมีตัวมันด้วยของแท้ หากินยากเด้อ ของธรรมชาติ ฝีมือล้วนๆ เห็นบ่ ปั่นด้วยมือตัวเองมือโบราณเลยปั่นเซ้ยเลยนี่เห็นบ่นี่ เป็นแต่แซ่บคัก บ่เข้มพอดี เอามือมือโบราณมาปั่น ห้ามคนกินน้ำ โอ้สิได้กินผู้เดียว <laughs> เอาเบิ่งกันบ่แซ่บเลยนี่ โอ้ย มูลค่าสองร้อยได้ซับนี่ละนี่ ของแท้ครับของแท้น้ำผึ้งปลาของแท้ ว้าย <laughs> โอ้ย ชิมมังกรฟังเด้อหวานปะ อือหือสุดยอดเลยจังสิเลย จังสิเลยเดี๋ยวไปหาอีก นะผู้ใดอยู่ไสมาบอกเลยผม เอ่อเด็กหามิมเก่า นั่นแหละ <laughs> โอ้ยคือสิแซ่บครับ ของแพงของสูงเลยครับนี่ของสูง ของสูงหายาก ปีหนึ่งหาได้เท่านึง จะซื้อเขากินนี่ของแท้ ของแท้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  ของแท้ไว้ไผตัวได้ ว่านซื้อมาขวดหนึ่งขวดละร้อยว่าสั่นโอ้ยต้มน้ำตาลน้ำตาลแพง อ้าว ลูกสาวรีวิวให้ คนสวย น่ะ เฮ้ยสุดยอดเลย แค่นิดเดียว <laughs> บ๊ายบายคลิปหน้าเดี๋ยวจะหามาให้เบิ่งใหม่เด้อ จะปีนขึ้นเลยตอนนั้น ปีนขึ้นไป รีวิวตอน ไปเอาแล้วก็ ปีนขึ้นไปตัดหรือว่าเฮ็ดจังได๋สิเอาลงมาให้เห็นเพิงเห็นมิมบินวนวนใส่ให้เลย รับรองว่าเดี๋ยวสินำมาให้เบิ่งอีกโอเคสำหรับคลิปนี้ พ้อกันโอกาสหน้าครับพร้อมแอะแอะ